ครับประเดิมวันไฟแรกเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็สำหรับผมไฟต์แรกก็เปิดตัวไม่ค่อยสวยอะไร ไม่ตามแผนอะไรครับก็ น่าจะไฟต์แรกครับตื่นตระหนกหน่อย ก็เดี๋ยว ไฟต์ต่อไปก็ทำให้ดีขึ้นครับขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อน
เราวางเกมวางแผนมายังไงบ้างครับ
ก็ เข้าออกเข้าออกเป็น step ครับระวังขาเป็นส่วนมากแต่ก็ ไม่ค่อยตามเป็นไปตามแผนเท่าไหร่
พูดถึงรูปเกมให้ฟังหน่อยครับยกแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ยกแรกก็ พอโดนหมัดก็รู้สึกแปลกครับมันปกติโดนแต่นวมใหญ่ครับอันนี้นวมเล็กมันก็เจ็บอยู่ครับก็ตื่นตระหนกหน่อยครับแล้วต่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันมียกไหนไหมที่เรากังวล
ก็กังวล เกือบทุกยกครับ
แต่ว่าก็
ก็แต่ก็ รู้ว่าผมแทงเข่าอะไรเยอะกว่าครับเขาต่อยแต่หมัด ก็รู้ครับว่า มีน่าจะชนะอยู่ครับก็ชนะไป
พอครบยกมาเรามั่นใจแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ไม่เต็มร้อยครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ70%ครับ
70-30
ใช่ครับแต่ผมก็คิดผมเพราะผมเห็นเขาต่อยหมัดแต่ผมก็ออกอาการเยอะครับแต่ผมก็
อืม
แทงเข่าเตะอะไรมากกว่าครับก็น่าจะพอแบบมีชนะอยู่ครับ
อาวุธไหนเลยวันนี้ที่เราคิดว่าเราชนะ
เข่าครับปั้ม ผมปั้มเขาปั้มชนะเขา
วงในเราดีกว่า
ใช่ครับ
พอกรรมการชูมือให้ตอนนั้นเป็นไงบ้างความรู้สึกเรา
ก็ดีใจมากดีใจมากเลยเพราะไฟต์แรกก็ชนะก็ดีใจมากครับ
จุดไหนบ้างครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขในไฟนี้
ก็ทุกอย่างครับ ต้อง เดี๋ยวผมก็กลับไปดูเทปตัวเองแล้วศึกษาสิ่งที่ทำผิดพลาดไปครับกลับไปแก้ไขกับพี่อะไรพวก เพื่อนในค่าย
พูดถึงบรรยากาศวันนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างเรามาครั้งแรกเลย
ก็ ชอบครับคนเยอะมีคนเชียร์ผมเยอะครับก็ชอบมากครับตื่นเต้นครับ
พี่เรากำชับอะไรบ้าง
มือ ไม่ค่อยพูดอะไรครับผมอยู่ในมุมพูดไม่ออก
ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่าตอนผมไปอีกจริงๆโคตรตื่นเต้นเลย
ตอนที่น้องโดนเยอะ
พูดไม่ออกครับพูดไม่ออกจริงๆน้องผมต่อยผมพูดไม่ค่อยออกผมจะพูดได้ บางช่วงครับผมแบบเห็นแบบเข้าแน่นอน พอพูดอะไรปุ๊บน้องทำหมดเลยแล้วก็เข้าหมดเลยก็ดีครับน้องยังฟังอยู่
มีจุดไหน
บอกให้มือยาวๆบอกให้จับบอกให้นู่นนี่นั่นก็ทำครับ
บ้างครับที่นาบิลมองว่ายูนิสนี่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ น้องเขาตื่นตระหนกครับผมเห็นรู้เลยว่าเขาแบบ ดีดเกินไปอ่ะมันไม่ค่อยผ่อนคลายเท่าไหร่ครับตั้งแต่ขึ้นไปแล้วเห็นกระโดดนู่นโดดซ้ายโดดขวาโดดไม่หยุดเลยก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ชินเองครับเพิ่งไฟแรกเปิดตัวไม่แปลกครับผมที่จะตื่นเต้น
อ่ะช่วยตัดคะแนนน้องชายคุณหน่อยครับถ้าคะแนนเต็ม10นาบิลคุณให้น้องคุณเท่าไหร่
แค่6ครับ
ให้6อ่ะ
6 เต็ม 10
นี่มันผ่านมาหน่อยเองเลยนะ
6 6 เต็ม 10
6 เต็ม 10นะแต่ก็ผ่านแบบเกณฑ์ครึ่งมันนิดนึงนะ
ครับผม
คิดว่า
พอ
<laughs> คิดว่าแบบหลักๆเลยนอกจากเรื่องตะหนกแล้วเรื่องอาวุธมวยเป็นไงครับมันสอดคล้องกับวันไหม
ไม่อาวุธน้องผม ดีกว่าทุกอย่างครับหมัดก็จังหวะก็ดีกว่าตัวนั้นจะแบบ
อืม อืม
ผู้ชกน้องอะครับจะแบบเน้นต่อยอย่างเดียวผมยังไม่เห็นน้องอีกคนหนึ่งเขาทำอะไรเลยเขาต่อยอย่างเดียวต่อยหมัดอย่างเดียว
อาวุธก็ เหมือนเขาเป็นมวยสากลมาเลย
ครับผมก็กะจะเอายูนิตน้องอย่างเดียวผมไม่ได้กะจะต่อยหมัดรวบอย่างเดียวไม่เห็นเขาทำอะไร อาวุธดีกว่า
คิดว่าอีกสักกี่ไฟต์ดีที่เราจะปรับสไตล์เข้ากับวัน
ไม่แน่ใจครับต้องต่อยไปเรื่อยครับ เดี๋ยวชินเองครับ
คุณโดน
มันไอ้นี่ไม่ได้คาดเดาไม่ได้